สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ ก็มาเจอกับพี่อัศวินหมาม่วงอีกแล้วนะครับ วันนี้พี่อยู่กันใน map Slap Tower 2 นะครับ แต่วันนี้เนี่ยจะไม่ได้มาโดดนะครับ พี่มาแกล้งคนอย่างเดียวเลยนะครับ แกล้งยังไงหรอ คนดูเห็นมืออันนี้ไหมครับ มืออันเนี้ยอันที่สองมันเป็นมือสีเงินนะครับ มือสีเงินเนี่ย ซึ่งเราต้องกระโดดไปเอาตรงนู้นนะครับ นี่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 ทางไปเอานะครับ เห็นไหมมันจะลำบากมากนะครับ ข้างหน้าเห็นปะเดี๋ยวพี่จะมาทำการโอ้ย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 โอ้โหพี่ก็เล่นผมเลยเนาะเดี๋ยวพี่จะมาทำการขัดขวางทุกๆคนที่จะไปรับมือสีเงินฟรีนะครับ ก็คือแกล้งนั่นเองนะครับ ไปดูกันเลยดีกว่าครับ ว่ามันจะสนุกสุดมันแค่ไหนไปดูกันเลยครับ เอาวะ เอ็งจะไปเอามือหรอ เอ็งจะไปเอามือหรอ ของฟรีนะมันไม่ได้มาง่ายๆนะ เข้าใจไหม มานี่ รอดักครับ รอดัก รอดัก <laughs> มาเลยคนแรก อย่านุก อุ้ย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 เอาจะมาแกล้งเขา โดนก็เล่นงานคืนครับคนดู กระโดดไป กระโดดไปก่อน ไอคนนี้มาแหละ มันเจอ ตกแล้วหรอ โอ้ มีใครมาไหมเนี่ย ไอคนแดงๆชอบไปตุยตรงเลเซอร์สีแดงนะครับ ตรงนั้นมันเป็นเลเซอร์แรงนะครับ โดนทีเดียวก็คือร่วงเลยนะครับ มาแล้ว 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 <laughs> ไม่มีใครกล้ากระโดดครับ เพราะว่ากลัวพี่แกล้ง แล้วมันก็ตกไปเองทีเนี้ยอุ้ยอุ้ยไอเสื้อแดงมาไอเสื้อแดงมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาอ๋อลืมไปครับ เวลาแบบเราใช้มืออยู่เนี่ย กระโดดไม่ได้ครับ มันจะเหวี่ยงเราไปอีกทางหนึ่งเลยครับ เอาใหม่ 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 ไม่เป็นไร เราต้องขัดขวางมันได้ดิวะ มาแล้ว มาแล้วไอชุดแดงมาอีกแล้ว เฮ้ย พี่ต้องไปดักข้างหน้าดีกว่าไหมเนี่ย มาดิ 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 มา คิดว่าเองจะแน่เหรอฮะ <laughs> ตกไปเองสิครับ โอ้โห มาแล้ว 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 ก็พิมพ์อะไรอ่ะ <laughs> แกล้งคนนี่มันมันจริงๆว่ะคนดูเอ้ย พี่ว่าเราควรจะไปแกล้งเขาที่ไอ้ตรงแดงๆว่ะคนดูครับ นะครับ อุ้ย เอ้ย เอาโดนโดนโดน เอาสิ เอาสิ อุ้ย อุ้ย โอ้พี่ พี่เสื้อแดงครับ อุ้ย ได้ เดี๋ยวเจอครับ โอ้โห ดูตกกันดิตรงนั้นน่ะ มาแล้ว มาแล้ว ใครมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว ผู้หญิงคนนึง กับไอ้หัวขาวอีกคนนึง นี่ไง อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจใคร เข้าใจไหม <laughs> แกล้งคนอื่นดีนักเอ้ย มั่นไส้ มาเลย มาเลย พี่ไม่ทำอะไรหรอกครับ มาเลยครับ มาเลย เฮ้ยใครมันจะกล้ามาไหมเนี่ยมาดิพ่อหนุ่มเฮ้ยมันไม่มันว่ะแกล้งตรงนี้นะคนดูแกล้งตรงไหนดีวะแต่เขาไม่ค่อยมาถึงกันดิตรงเนี้ยส่วนมากเขาจะปีนตรงนู้นกันน่ะคนดูเอาไงดีวะหรือว่าเราจะกลับไปตรงนู้นดีแล้วเราไปเล่นงานไอคนชุดดำนั่นน่ะไปตัดสินใจละตัดสินใจก็ต้องเล่นงานดิวะต้องเล่นดิวะตัดสินใจแล้วก็ต้องเล่นดิวะเอาดิตัดสินใจแล้วก็ต้องเล่นดิเอาดิเอาดิเอาดิ ไปดิไปด้วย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  ไปด้วย ปึ๊บ อุ้ย โอ้โหถือมืออยู่แล้วมันวาร์ปครับคนดูมันเด้งไปเองนี่ครับยังชอบเลยว่ะนั่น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 พี่เสื้อแดงพี่เสื้อแดง พี่เสื้อแดงพี่เสื้อแดง เอาดิก็ตกทั้งสองคนนะดิอุ้ยเอ้าเขาไม่ตกเว้ยคนดูมือสีเขียวมาจากไหนน่ะอ๋อการกดไลค์อ๋อนี่ไงมาแล้วมาแล้วได้ละลืมมารับครับได้แม่หนูจะแกล้งกันใช่ไหมอุ้ยแม่หนูไปได้แล้วคนดูเอาได้แล้วได้มือแล้วน่ะ เฮ้ยโอ้โหไปรับมือแล้วเฮ้ย ไม่ต้องโดดกลับมาเดี๋ยวโดนเดี๋ยวเจออ้าวตกไปแล้วครับพี่ว่าจะไปขัดขวางซะหน่อย มาวะมาดิ <laughs> มาดิ มาดิ <laughs> เฮ้ยไอคนหมวกแดงนี้ยังไม่มีมือสีเงินกูดู <laughs> เอาดิเอาดิเอาดิดักไปแล้วนะดักไปแล้วนะมาวะไม่ต้องไปเอาหรอกของฟรีน่ะของฟรีมันไม่มีในโลกเว้ย มาอีกแล้วมาอีกแล้ว <laughs> เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ <laughs> คนนี้พี่จะปล่อยเลยปล่อยเลย ปล่อยเลยแม่หนูปล่อยเลยปล่อย เอ้ย มั่นไส้ โดดมาเลยเออโดดมาเนี่ยโดดเหมือนพ่อหนุ่มนี่น่ะ เนี่ยเหมือนพ่อหนุ่มคนนี้น่ะอุ้ย นี่น่ะอุ้ยเอาดิก็ตกทั้งคู่น่ะเอ้ย เสมอเว้ยอย่าขอร้อง <laughs> มาอีกแล้วมาอีกแล้วพ่อหนุ่มคนนี้หรือเปล่าเมื่อกี้น่ะใช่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  เฮ้ยมันหายไปไหนอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห พ่อหนุ่มหยุดก่อนพ่อหนุ่มโอ้โหรอด้วย ไปไปไปเฮ้ยเจ้า <laughs> มีคนแค้นว่ะคนดูมีคนดักพี่แล้วล่ะตอนเนี้ย เดี๋ยวพี่หาทางลงก่อนคนดู <laughs> คนดู มีคนแค้นหลายคนแล้ว <laughs> มาดิจะเล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับอัศวินหมาม่วงเหรอครับ เล่นกับอัศวินหมาม่วงเหรอครับ ลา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  อุ้ยอุ้ยคนดูโอ้โหมันติดดีเลยเฮ้ยไอพ่อหนุ่มคนนั้นมันหลุดไปได้ไงเนี่ยต้องตามไหนวะลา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  เอาเล่นกันเองแล้ว ตก3เลยสิครับอย่างงี้น่ะรออะไรล่ะโอ้โหล่วงไปดิเว้ยอย่าไปแกล้งเขานะเขาชื่อว่าลูน่าน่ะมา เรียบร้อยครับ ถึงจะไม่โดนก็เหอะโอ้โหพลาดได้ไงวะน่ะ ภาพที่เขาเห็นกับภาพที่พี่เห็นมันคนละภาพกันน้อง อย่า อุ้ยโอ้โหพี่ตกเองคนดู <laughs> อุ้ยผ่านได้เฉยคนดูอย่านะเราต้องไปห้ามเขาอย่าเพิ่งไปรอข้าด้วยอย่าเพิ่งไปเดี๋ยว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  อุ้ยโอ้โห พี่เบรกเขาไม่ได้คนดูครับเขาตกหรือเปล่าน่ะเขาได้มือไปแล้วคนดู เอาอะไรทำอะไรอะทำอะไรอะทำอะไรอะ ทำอะไรอะโอ้โหพี่ตบไม่เคยแรงเลยไอ้มือนี่น่ะไม่ว่าจะ map 1 map 2 map 3 map 4 map ไหนก็ช่างไม่มีโอกาสได้ตบแรงกับเขาเลย ไปดิรออะไรล่ะอ้าวตุยครับเขาตุยมาว่ะใครจะมาน่ะผ่านข้าไปก่อนเถอะ <laughs> มาแล้วมาแล้ว <laughs> แกล้งกันเองไอคนนี้ก็ไม่กล้ามาเอานะครับเพราะว่าเดี๋ยวพี่จะแกล้งเหมือนกันครับจะมาเอามือฟรีใช่ไหมของฟรีมันก็ยากหน่อยนะครับ <laughs> เอ๊บเอ๊บ <laughs> มาแล้วมาแล้ว เอ๊บ เรียบร้อย งานงอกนี่ไงเสียสมาธิแล้วโดนสีแดงตุยไปเองนะครับมันช่างยากจริงๆเลยเนาะเอากล่องฟรีเนี่ยโอ้ใครมันมาแกล้งอะไรวะเนี่ยพี่ยืนเหม่อพี่ยืนเหม่อพี่ทำยืนเหม่อดูดิคนที่เขาใส่เสื้อสีเหลืองนั้นเขาจะมาหรือเปล่าพี่จะไปขยับเลยนะเขาเรียกว่าล่อเหยื่อให้ติดกับดักเขากำลังเช็คพี่อยู่ว่าพี่โดดหรือเปล่า <laughs> นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงอย่าโดดมา ไม่ต้องมาไปเลย ไปดิอุ้ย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  อุ้ยโอ้โหทำไมเขาตบพี่แรงจังเลยวะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็สนุกสนานกันพอสมควรนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe สวัสดีครับ